สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมก็พามาดูเห็ดโคนนะครับ หรือว่าเห็ดปลวกนะครับ ซึ่งได้งอกขึ้นมานะครับแถวๆในสวนนะครับผม วันนี้ก็นะครับเป็นวันโกนนะครับวันที่ 12 มกราคม 2566 นะครับ ซึ่งเป็นวันก่อนวันพระ1วันนะครับ อันนี้นะครับที่ผมใช้ หัวเชื้อจุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับนำไปรดไว้นะครับ นำไปรดไว้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ พอนะครับอากาศเหมาะสมความชื้นเหมาะสมนะครับอุณหภูมิเหมาะสมนะครับ ก็ได้ เห็ดก็ได้งอกขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าดอกใหญ่นะครับ แล้วก็มีความ สมบูรณ์มากเลยทีเดียวครับ วันนี้นะครับก็เสียดายหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับผมก็ไปทำงานนะครับ ก็ ไม่ได้ถ่าย คลิปนะครับที่เห็นดอกเห็ดนะครับที่ งอกขึ้นมานะครับ ทั่วบริเวณนะครับ ก็ไม่ได้เห็นนะครับ ทีนี้ก็วันนี้ก็เหลือ เห็ดแค่นี้นะครับ เหลือเห็ดปลวกนะครับ หรือว่าเห็ดโคนแค่นี้นะครับ เพราะว่าแม่เป็นคนจัดการให้นะครับ ก็อันนี้ก็เหลือไว้นะครับ ไว้ต้มมันนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็คือ นำไปขายนะครับนำไปขายแถวบ้านนะครับ ก็ ถือว่านะครับเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ถ้า มีนะครับ ถ้าว่ามีเห็ดนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้นะครับ นะ เพราะว่ากิโลอย่างนี้นะครับ ก็ 200-300 นะครับ ถ้าเราขายในบ้านเราก็ขาย ถ้าขาย100-200นะครับ รับรองนะครับว่า นะขายได้แน่นอนนะครับ ก็ไม่พอนะครับ ก็อันนี้นะครับก็แม่ก็ไปเก็บมาแล้วก็ผมก็กลับจากทำงานนะครับ ก็เก็บไว้ ให้ดูนะครับ1ถุงนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาไป ขายนะครับในหมู่บ้านนะครับ ก็ ขายดีนะครับ ก็ไม่เพียงพอนะครับผม ดอกสวยๆทั้งนั้นครับผม นี้นะครับดู ดอกนะครับ ดอกใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เอามา ให้ดูกันนะครับแล้วก็เอามา แม่ก็ต้มนะครับต้มเกลือไว้นะครับในหม้อนะฮะ แล้วก็เหลือไว้นะครับเอาไว้ให้ผมเนี่ยนะครับ ไว้ แช่เย็นไว้สัก2-3 วันนะครับผมได้ต้มใหม่นะครับ รสชาติหรือว่านะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ อร่อยมากทีเดียวนะครับผม เพราะว่า เป็นเห็ดที่ นะครับหาทานยากนะครับผมทำให้ มีราคาสูงนะครับผม ดูดอกนะครับดอกเนี่ยนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับผม นะครับในส่วนของหัวเชื้อนะครับผม หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่านะครับ การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับก็ไม่ได้ยาก นะครับไม่ได้ยากนะมันก็มีหลายวิธีนะครับมันก็มีหลายตำรานะครับ มันไม่ได้อยู่แค่ในกรอบนะครับมันมีหลายตำราที่ทำให้เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกเนี่ยนะครับสามารถที่จะงอกขึ้นมาจาก พื้นดินได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับคือเราก็จะต้อง มีองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะครับก็คือปลวกนะครับเราจะต้องมีปลวกแล้วก็มี เชื้อของเห็ดนะครับเชื้อหรือว่าสปอร์ของ ดอกนะครับเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนนะครับ นะ ทีนี้นะครับ ของผมเนี่ยนะครับก็ทำ หัวเชื้อนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับผมก็ไป เอานะครับ จาวปลวกมานะครับเอาจาวปลวกมาจากปลวกที่มี ที่เห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกนะครับเขาเคยงอกขึ้นมาก่อนแล้วนะครับเราก็สามารถไปเอาจาวปลวกจาก นะครับ ในปลวกที่ เห็ดเคยงอกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็เอาจาวปลวกขึ้นมานะครับผม แล้วนะครับเราก็เอา ถ้าเรามีนะครับมีเห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกนะครับที่กำลังจะบานแล้วนะครับนี่นะครับตัวอย่างนี่ผม ก็ ได้เห็ดปลวกนะครับหรือว่าเห็ดโคนที่ เขาจะบานแล้วนะครับก็นำมาผสมนะครับ นำมาผสมกับ เจ้าปลวกกันนะครับผม ก็นะครับเอาเจ้าปลวกนะครับจาก ปลวกที่นะครับเคยมีเห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกนะครับงอกขึ้นมานะนี่นะครับเรานี่ผมก็เอา นะครับกุด เจ้าปลวกนะครับใจว่าสปอร์เห็นไหมครับสปอร์ที่ใน เจ้าปลวกนะครับจากปลวกที่ผม ไปเอามานะครับที่เคยมีเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกงอกขึ้นมานะครับ ก็เอาเจ้าปลวกนะครับ อันนี้นะครับมีเชื้อของเห็ดอยู่แล้วนะครับ มีสปอร์ของเห็ดอยู่ที่ในเจ้าปลวกอยู่แล้วนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ เราก็ นำนะครับ เห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ ที่ จะร่วงแล้วนะครับ ที่บานจะร่วงแล้วนะครับซึ่งถือว่านะครับเห็ดโคนนะครับที่บานแล้วนะครับก็จะมีสปอร์เป็นแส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 นเลยนะครับผม นะครับ มีสปอร์เยอะแยะมากมายนะครับทีนี้นะครับมาทำความนะครับของผมนี่ใช้แบบสูตรเข้มข้นนะครับ ก็เอาจาวปลวกนะครับ จากปลวกที่เคยมี เห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกขึ้นมานะครับงอกขึ้นมาก็มาผสมกับ สปอร์ของ ดอกนะครับดอกของเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับที่บานแล้วนะครับผมเราอย่าทิ้งเสียนะครับ เห็ดตรงนั้นนะครับเราก็นำมาผสมนะครับเพื่อทำหัวเชื้อได้เลยนะครับ อันนี้ ตัวอย่างนะครับที่ผม เตรียมอุปกรณ์เอาไว้นะครับเตรียม วัตถุนะครับวัตถุอุปกรณ์ไว้นะครับเดี๋ยวก็จะ นำมาผสมกับน้ำนะครับ ซึ่งนะครับน้ำที่นำมาใช้ในการนะครับหมักนะครับผม น้ำที่ใช้ในการหมักเนี่ยก็จะใช้น้ำจากธรรมชาตินะครับจะไม่ใช้น้ำคลอรีนนะครับเพราะว่าจะไป ฆ่าแบคทีเรียนะครับนะครับเราก็ใช้น้ำฝนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ ฝนกำลังตกพอดีนะครับผมก็ได้นำน้ำฝนมานะครับ หมักไว้นะครับ นี่ครับผม จริงๆแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำจาวปลวกนะครับผสมน้ำนะ เอาจาวปลวกที่มีเชื้อเห็ดโคนนะครับ จาวปลวกที่ เคยมีเห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปลวกขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาจาวปลวกแล้วก็ มาละลายน้ำนะครับนะแล้วก็เอาไปรดตามใต้โคนต้นไม้นะครับที่ว่ามี ปลวกอยู่นะครับนะก็สามารถที่จะ ไป เอาเชื้อนะครับไป แพร่ขยายได้นะครับนะ เพื่อให้นะไอ้ปลวกเนี่ยนะครับเอานำ อาหารนะครับจากที่เรา ทำเชื้อจากจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับนำไป กินนะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อความแน่นอนนะครับ ของผมเนี่ยทำสูตรแน่นอนเลยนะครับนะ ไหนๆก็คือจาวปลวกแบบว่ามีเชื้อเห็ดโคนแล้วใช่ไหมครับแต่เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็เอาสปอร์จาก เห็ดโคนนั่นนะครับหรือว่าเห็ดปลวกที่กำลังจะ บานนะครับผมเอามาผสมเลยนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับทำให้มีความเข้มข้นนะครับผม หรือว่าเราจะไม่หมักไว้ก็ได้นะครับหลังจากที่เราผสมแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไป รดต้นไม้ได้เลยนะครับผม ก็นะครับ เอาไปผสมกับน้ำประมาณสัก อันนี้นะครับประมาณขวดน้ำเล็กนะครับเราก็ใส่ขวดน้ำเล็กนะครับประมาณขวด600มิลลิลิตรนะครับผมก็นำไปผสมกับ น้ำจากธรรมชาตินะครับก็ประมาณ10 ลิตรนะครับ หรือว่าประมาณบัวรดน้ำนะครับผมแล้วก็ นำไปรดนะครับ ใต้ โคนต้นไม้นะครับที่ มีใบไม้ปกคลุมนะครับผม นะ มีใบไม้ปกคลุมนะครับเพื่อให้เกิดความชื้นนะครับ หรือว่าจะเอาฟางข้าวมาก็ได้นะครับหรือว่าใบไผ่ก็ได้นะครับบางทีก็บางคนก็จะปลูกที่สวนไผ่นะครับเพราะว่า ใบไผ่เนี่ยก็จะได้ปกคลุมนะครับ ความชื้นจากดินนะครับปกคลุมความชื้นนะครับให้ดินมีความชุ่มชื้น แต่บางคนก็สามารถที่จะไปซื้อ ก้อนฟางก็ได้นะครับฟางข้าวมานะครับก้อนฟางข้าวมานะครับเพื่อปกคลุมดินไว้นะครับให้ดินมีความชื้นมีความชุ่มชื้นนะครับผม อันนี้ก็ผมก็ใช้ เห็ดปลวกนะครับที่ กำลังจะบานเต็มที่แล้วนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมาผสมกับ จาวปลวกที่มาจากปลวกที่เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกเคยงอกขึ้นมานะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ เดี๋ยว แต่สูตรผมเนี่ยนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาไปรด เอาผสมน้ำรดได้เลยนะแต่ว่าผมนะครับ จะทำให้หมักไว้ก่อนนะครับเพื่อให้เชื้อเนี่ย เดินเต็มที่ก่อนนะครับผม อันนี้เป็น หัวเชื้อแบบว่าเข้มข้นเลยนะครับผมแต่ถ้าเราตั้งไว้นานนะครับ ความเข้มข้นของจุลินทรีย์นะครับมันก็จะลดน้อยลงนะครับฉะนั้นเราก็อย่าให้เกิน1เดือนนะครับผมนะ เพราะถ้าเกิน1เดือนไปนะครับ ความเข้มข้นของหัวเชื้อมันก็นะครับ ประสิทธิภาพมันก็ลดน้อยลงนะครับผมอันนี้ แบบนี้นะครับถือว่าทำหัวเชื้อแบบสดๆนะครับ นำไปผสมน้ำนะครับรดตาม ใต้ต้นไม้นะครับที่ว่ามีปลวกนะครับอยู่ได้เลยนะครับผม นะแต่ว่า พื้นที่นะครับก็ นะครับ อย่าใช้ ยาปราบศัตรูพืชนะครับอย่าใช้ยาฆ่าแมลงนะครับนะให้เป็นแบบว่า พื้นที่แบบ ธรรมชาติที่สุดเลยนะครับผม นะครับหรือว่าบางสูตรนะครับก็จะ หมักหัวเชื้อนะครับหมักหัวเชื้อไว้นะครับ ไว้นานๆนะครับก็จะต้องผสมนะครับให้อาหาร จุลินทรีย์นะครับอย่างเช่นก็จะใส่ ข้าวนะครับใส่ข้าวนะครับเพื่อให้เป็นอาหารนะครับของ จุลินทรีย์นะครับผม หรือบางสูตรนะครับเขาก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ ลงไปให้อาหารนะครับจุลินทรีย์นะครับ ในหัวเชื้อนะ หรือว่าบางตำรานะครับก็ใส่นะครับ พวกกากน้ำตาลนะครับหรือว่าพวก EM นะครับผมนะ ก็มีหลายตำรานะครับนะแต่ว่าของผมเนี่ยนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะหมักไว้นะครับประมาณสัก3 วันนะครับ แล้วก็ผมก็จะพาไป เอาแบบว่าแบบเข้มข้นเนี้ยนะครับไป รดนะครับไปรด ใต้ ใต้ต้นไม้นะครับที่ว่ามีปลวกนะครับมีปลวกอาศัยอยู่นะครับผมนะแล้วก็มี ใบไม้ในสวนนะครับผมก็จะพาไปในสวนที่ รดในสวนนะครับผม ซึ่งเป็นสวนเงาะนะครับผมซึ่งมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับวิธีการ เลือกนะครับขุดเจ้าปลวกนะครับว่าเราจะนำเจ้าปลวกแบบไหนนะครับเพื่อนำมา หมักนะครับทำเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับเราไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามานะครับขุดนะครับมาขุด ชาวปลวกนะครับในปลวกในจอมปลวกนี้นะครับ จอมปลวกนี้นะครับ ประมาณเดือนกันยายนนะครับของที่ผ่านมานะครับผม ก็จะมี เห็ด นะครับเห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคนเนี่ยนะครับ ขึ้น บริเวณจอมปลวกนี้ครับเต็มเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาขุดเอาชาวปลวกนะครับ ซึ่งมีเชื้อของเห็ดโคนอยู่นะครับ เพื่อ นำไปนะครับทำเป็นจุลินทรีย์ จาวปลวกนะครับ โดยนำ จาวปลวกตรงนี้นะครับนำไปผสมแล้วก็ทำเป็นหัวเชื้อนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ลองติดตามกันได้เลยครับ
การเตรียมนะครับการเตรียมจาวปลวกนะครับ เราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่า ปลวกนะครับ หรือว่าจาวปลวกที่เราจะไปเอามานะครับ จะต้องมีนะครับ เชื้อ นะครับ มีเชื้อเห็ดอยู่นะครับ ก็คือว่านะครับ อาจจะมีการ งอกนะครับ ของเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก็ต้องมั่นใจว่าปลวกที่เราจะเอาจาวปลวกนะครับ ต้องมีเชื้อเห็ดอยู่นะครับนะ เพราะว่านะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าปลวกจาวปลวกที่เราเอาไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อของเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกไหม ถ้าเรานำไป นะครับไปทำเชื้อนะครับนะโอกาสที่จะ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนะครับ จะไม่งอกนะครับ ก็ มีโอกาสสูงนะครับ ฉะนั้นนะ ต้องหานะครับ หาจอมปลวกที่เคยมีเห็ดโคนนะครับ หรือว่า เห็ดปลวกนะครับ งอกขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ปลวกนี้นะครับนี่ นะครับ นี่เจ้าปลวกลักษณะเจ้าปลวกนะครับ จะเป็น ก้อนดินนิ่มๆนะครับ ปลวกนี้นะครับประมาณเดือนกันยายนนะครับ ผมที่ผ่านมาเนี่ย รอบบริเวณของจอมปลวกนะครับ ก็จะมี เห็ดปลวกนะครับ หรือว่าเห็ดโคนเนี่ยนะครับ ขึ้นบริเวณจอมปลวกเนี่ยเต็มเลยนะครับผมนะ ทีนี้นะครับเมื่อผมมั่นใจแล้วว่าตรงนี้นะครับเคยมี เห็ดโคนนะครับ หรือว่าเห็ดปลวกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่นั้นเชื้อนะครับในจาวปลวกเนี่ยนะครับ นะเชื้อในจาวปลวกในจอมปลวกนี้ นะครับ แน่นอนจะต้องมีเชื้อของเห็ดโคนแล้วก็เห็ดปลวกอยู่ใน จาวปลวกแน่นอนนะครับผมก็ ลงมือขุดนะครับ ขุดเอา จาวปลวกนะครับ นะเพื่อนำไป นำเจ้าปลวกนะครับไป หมักไว้นะครับหมักเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับนะ เพื่อที่จะนำไปรด โคนต้นไม้นะครับที่อื่นนะครับนำไปทำหัวเชื้อแล้วก็เอาไปรดที่อื่นนะครับที่เราต้องการที่จะทำให้เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกงอกขึ้นมานะครับเราก็ เอาจาวปลวกที่มีเชื้อปลวกอยู่แล้วนะครับ นะ เอาไปรดได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องมั่นใจว่านะครับ เราจะเอาหัวเชื้อนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับไปรดที่ใดในที่หนึ่งนะครับ จะต้องไม่ใช้ บริเวณนั้นนะครับต้องไม่ใช้สารเคมีนะครับผม ต้องไม่ใช้สารฆ่าแมลงนะครับหรือว่า มีการขุดการเผานะครับผมนะก็คือเลือกพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับผมนะ แล้วก็ที่จะไปรดนะครับก็จะต้องมีปลวกนะครับนะเพราะว่าปลวกเนี่ยก็คือเป็นตัวนำนะครับเป็นตัวนำเชื้อนะครับ ก็คือการไปกินนะครับ เชื้อจุลินทรีย์จากปลวกที่เรารดลงไปในดินนะครับปลวกเจ้าถิ่นนะครับก็จะนำ อาหารนะครับ ที่เรารดลงไปเนี่ยนะครับนำลงไปในรังนะครับ นะเมื่อกินอาหารที่เรา รดลงไปนะครับ ก็คือเชื้อจุลินทรีย์จากปลวกแล้วนะครับ ปลวกนะครับ ปลวกพื้นที่นะครับ ปลวกเจ้าถิ่นก็จะนำไป แพร่ขยายเชื้อนะครับที่จาวปลวกของเขานะครับผมนะ นี่ก็คือหลักการทำงานของ การงอกของเห็ดโคนนะครับผม นี่ นะครับนี่คือลักษณะของ จาวปลวกนะครับที่ผมขุดมาเมื่อกี้นะครับ จาวปลวกนี้ก็จะเป็นจาวปลวกที่แบบว่ามีเชื้อของเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมรับฟังครับขอบพระคุณครับ